สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะจัดส่งนะคะเสื้อนะคะผ้าขาวม้านะคะ รุ่นนี้ 490 บาทเนาะเป็นเสื้อผ้าขาวม้านะคะ ใส่สบายคุณลูกค้าค่ะด้านในไม่ได้อัดผ้ากาวนะ ด้านในไม่ได้อัดผ้ากาวค่ะ ตัดเป็นรูปแบบแขน 3 ส่วนนะคะ เป็นทรงปล่อยใส่สบายแล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสองข้างสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเนาะทรงนี้จะเป็นทรงกุ้นคอคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ บอกว่ารับนะคะรอบอกนะคะ 44 ค่ะ รอบอก 44 ได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ 490 บาท ตัวนี้ 490 บาท สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะผืนนี้รหัสทอมือ 59 ผืนนี้รหัสทอมือ 59 ค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย วันนี้คุณลูกค้านะคะเลือกรับของแถมนะคะ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ เป็นลายใหญ่คุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่ สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆเหมือนที่นุ่มแจ้งไว้คุณลูกค้าคะซื้อ 1 ผืนวันนี้นะคะ แถมฟรีนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนแดงก็จะมีลายเล็กกับลายใหญ่เนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นของแถมเป็นผ้าขาวม้าก็ได้นะคะ คุณแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยค่ะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดเต็มให้เลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทย กดติดตามค่ะ คุณลูกค้าขากดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อเสื้อเนาะวันนี้ค่ะ คุณพี่อาภานะคะ คุณลูกค้าขาคุณพี่อาภาวันค่ะ อาภาวันอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครราชสีมาคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เสื้อผ้าขาวม้า เสื้อผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ คุณลูกค้าขาใส่สบายซับน้ำดีมากๆ คุณลูกค้าขาใส่สบายไม่ร้อนนะ คุณลูกค้าอัดผ้ากาวได้คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งแบบว่าตัดแบบนี้แต่เป็นอัดผ้ากาวได้ไหมได้นะคะ คุณลูกค้าขาแต่ราคาจะอยู่ที่ 990 บาทค่ะ วันนี้คุณลูกค้าขาเสื้อรุ่นนี้เนื้อผ้าเนาะคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ซับน้ำดีใส่สบายระบายอากาศดีเนาะคุณลูกค้าบอกว่าไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้เห็นไหมคุณลูกค้าขาตัดได้นะ แล้วใส่สบายด้วยคุณลูกค้าขายิ่งรีดยิ่งนุ่ม ยิ่งรีดยิ่งนุ่มนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ การก่อนนำมาใส่คุณลูกค้าก็รีดทุกๆ ครั้งอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าขาใช้เตารีดไอ้น้ำนะคะ หรือว่านะคะพรมนะคะพรมน้ำแล้วก็รีดรีดรีดเนาะคุณลูกค้าขาผ้าก็จะมีความนุ่มแล้วก็อยู่ทรงสวยแบบนี้ค่ะ เพราะว่าผ้ารุ่นนี้ที่เราเลือกนำมาตัดเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนนะคะ คุณลูกค้านะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยคุณลูกค้าจ๋า490 บาท 490 บาท ถ้าเป็นเสื้อรุ่นนี้คุณลูกค้าคะปกติ 590 นะ ถ้าเป็นเสื้อทรงปล่อยใส่สบายไม่ได้มีกระดุมไม่ได้มีซิปข้างไม่ได้มีซิปหลังแบบนี้คุณลูกค้าคะและที่สำคัญเป็นทรงกุ้นคอแบบนี้เนาะคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆนะคะ เป็นทรง free size เนาะก็จะมีรอบอก 40 44 แล้วก็ 50 คุณลูกค้าขาจัดให้ทั้งหมดนะคะ3ไซส์จัดให้ทั้งหมด 3 ไซส์สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ นอกจากนะคะจะเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะคะ สามารถนำไปใส่กับกางเกงที่เป็นผ้าคามได้ด้วยนะ อันนี้คุณพี่บอกว่าอยากได้สีน้ำเงินนะคะ ที่สามารถนำไป mix and match ใส่กับกางเกงผ้าคามได้ แนะนำเป็นผืนแนะนำเป็นตัวนี้แหละค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นสีน้ำเงินขาว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินขาวคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมด้วยกันนะคะ เรามีทั้งหมด 6 เฉดสี เรามีทั้งหมด 6 เฉดสี ถ้าตัวนี้จะเป็นน้ำเงินครีมนะคะ คุณลูกค้าขาขออนุญาตค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินครีม ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินครีมนะคะดูด้านหน้าค่ะ ดูด้านหลังค่ะ ตัวนี้ 490 บาท 490 บาท เรามีทั้งหมด 6 เฉดสีค่ะ เรามีทั้งหมด 6 เฉดสี คุณลูกค้าคะตัวนี้ค่ะ สีม่วง ตัวนี้สีม่วงค่ะ ดูด้านหน้า อันนี้ดูด้านหลังค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลย ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 44 เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ใส่เสื้อนะคะ 42 44 ใส่ได้ 40 42 44 ใส่ได้เลย คุณลูกค้าคะตัวนี้สีแดง ตัวนี้สีแดงค่ะ ใส่สบายไม่ร้อน คุณลูกค้าขาระบายอากาศดีมากๆ กับเสื้อผ้าไทยผ้าทอเสื้อผ้าฝ้ายสวยๆแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะตัวนี้สีน้ำตาลนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลพาสเทลคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบแบบว่าเป็นเฉดแบบเรียบๆนะ เรียบๆสบายๆคุณลูกค้าเลือกซื้อนะคะ ผืนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าชอบสีชมพู หรือว่าคุณลูกค้าชอบสีชมพู สีสันสดใส สีชมพูสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะวันนี้เราจัดทำทั้งหมด 3 ไซส์นะคุณลูกค้าคะต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่าถ้ารุ่นนี้เราจัดทำทั้งหมด 3 ไซส์จะเป็นเบอร์ 40 44 แล้วก็เบอร์ 50 คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเพราะว่ามันเป็นทรงปล่อยๆใส่สบายๆนะคะ คุณลูกค้านะ และที่สำคัญนะ เนื้อผ้าแบบว่ารีดง่าย รีดง่ายใส่สบายไม่ร้อน คุณลูกค้าขารีดง่ายใส่สบายไม่ร้อน คุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยชอบสีไหนบอกได้ ชอบสีไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอเสื้อผ้าขาวม้าเสื้อผ้าไทยนะคะ ที่คุณลูกค้าสามารถนำไปสวมใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวนะ คุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปสวมใส่ในวันผ้าไทยนะคะ ของแต่ละหน่วยงานเนาะคุณลูกค้าคะหรือว่านะคะตอนนี้นะอันนี้คือแบบว่าลูกค้ามาบอกเนาะที่ธนาคารอะไรเงี้ยยังไม่แน่ใจว่าให้ใส่วันไหนจะวันศุกร์หรือเปล่านะคะ เป็นเสื้อผ้าไทยสามารถสวมใส่กับกระโปรงดำกางเกงสแล็กก็ได้ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้านะ1ตัว 490 บาท และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ตัว 980 บาท ทางร้านมีของขวัญของฝากเพิ่มเติมมอบให้ด้วยคุณลูกค้าจ๋าเรามีถุงผ้าค่ะ เรามีถุงผ้าใบใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้นะ เป็นถุงผ้าผ้าไทยนะคะ เป็นถุงผ้าผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาแต่งลายผ้าไทยลายสาเกตมีสีแดงค่ะ แล้วก็มีสีชมพูบานเย็นด้วย คุณลูกค้าชอบใบไหน คุณลูกค้าชอบใบไหนเลือกได้เลยนะ อันนี้แถมให้ฟรี1ใบ แถมให้ฟรี1ใบสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ เสื้อ2ตัวค่ะ 980 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะจะซื้อใส่เองหรือว่าจะซื้อฝากก็ได้คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะแนะนำเลยคุณลูกค้าคะถ้าเป็นงาน pattern งานตัดเย็บของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเราจัดทำให้อย่างดีเลยคุณลูกค้าขาเย็บดีเย็บแน่นคุณลูกค้าใส่เลย2 ปี 3 ปีคุณลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคุณลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะซื้อเลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าของเรานะคะตอนนี้มีทั้งหมด6เฉดสีให้ช็อปค่ะวันนี้เรามีทั้งหมด6เฉดสีให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปกันนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้คุณพี่อาภาวรรณบอกว่านะคะนี่เลยนะบอกว่าจะไปใส่กับกางเกงนะคะกางเกงย้อมขาวใส่ได้จากพี่จ๋าตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มสวยๆเลยคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยคุณพี่อาภาวรรณนะคะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครราชสีมายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้คุณพี่ก็บอกว่ารับนะคะผ้าไทยผ้าทอด้วยผ้าไทยผ้าทอนะคะสีน้ำตาลค่ะผืนนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขามผืนนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยมากๆคุณลูกค้าขาลายดอกแก้วด้านในเป็นสีเหลืองแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทาคุณลูกค้าขาลายดอกแก้วสวยงามพรีเมียมมากๆเนื้อผ้านุ่มผิวค่ะเนื้อผ้านุ่มผิวใส่สบายคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้990 บาท990 บาทคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ59ผืนนี้รหัสทอมือ59สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยคลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวให้ดูให้ชมนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูให้ชมเต็มๆผืนได้เลยยินดีค่ะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนอยากให้นำมารีวิวเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้โพสต์ตอนนี้เลยคอมเมนต์ใต้โพสต์มาไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่าโทรเข้ามาค่ะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 เดี๋ยวทางร้านนะคะจะจัดทำรีวิวให้โอเคไหมคะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านจะจัดทำรีวิวเพิ่มเติมให้นะคะคุณลูกค้าสนใจสินค้ารุ่นไหนนะแจ้งเข้ามานะคะพิมพ์เข้ามาใต้โพสต์ตอนนี้ค่ะหรือว่าโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าคะถ้าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะรุ่นนี้ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือขนาดหน้ากว้าง 95 เซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้คุณลูกค้าคะด้านในด้านนอกเหมือนกันเพราะว่าเป็นผ้าไทยมัดหมี่ผ้าทอมือคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีมากคุณลูกค้าซื้อผ้าไปนะคุณลูกค้านะคะนำไปอัดผ้ากาวนะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ อัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นคุณลูกค้าก็ตัดเย็บออกแบบได้เลยอยากตัดผ้าถุงอยากตัดกระโปรงตัดได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้านะคะแบบว่าเขาเรียกว่าสะโพกไม่ใหญ่มากเราสามารถนำไปตัดกางเกงได้ด้วยนะถ้าสะโพกไม่ใหญ่มากนะคะไม่เกิน40 42ประมาณนี้สามารถนำไปตัดกางเกงได้ด้วยนะสำหรับผ้าหนึ่งผืนแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเพราะว่าโปรโมชั่นดีมากๆคุณลูกค้าคะโปรโมชั่นดีมากๆเพราะว่าคุณลูกค้าเนาะได้ดูใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะนุ่มแถมให้ฟรีนะนุ่มแถมให้ฟรีนะสำหรับผ้าซิ่นตีนแดงคุณลูกค้าขามีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่ มีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลือกได้1ผืน เลือกได้1ผืน คุณลูกค้ารับนะคะ ผืนไหนแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ลายใหญ่หรือว่าลายเล็ก ลายใหญ่หรือว่าลายเล็กนะคะ แจ้งแอดมินได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ นอกจากนะคะจะเป็นผ้าไทยสวยๆแล้ว ยังของขวัญของฝากแบบจุใจมากๆด้วยนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเพราะว่าของร้านของเรานะคะ มีสินค้านะคะ เยอะมากคุณลูกค้าขาทั้งเสื้อนะ ทั้งผ้านะไปตัดผ้าถุง รับตัดผ้าถุงด้วยใช่ไหมถ้าคุณลูกค้าได้ดูได้ชมรีวิวตอนนี้ 10,000 รีวิวค่ะ รีวิวตอนนี้ 10,000 รีวิวเข้าไปดูเข้าไปชมเลยคุณลูกค้าขาอยากช็อปสินค้ารุ่นไหนแบบไหน เหมือนคุณพี่ท่านใดจดใส่กระดาษไว้ หรือว่า capture หน้าจอนะ คุณลูกค้าขานำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คลิปนี้ EP นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อาภาวันค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครราชสีมา ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ